เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วัดบูรพาพิทยารามค่ะ จัดงานพิธีฉลองพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระราชจันทโมลีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงเนินสูงตำบลท่าใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีพิธีฉลองพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระราชจันทโมลีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายบุญยินจีนาจิ้น ประธานกรรมการบริหาร บริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัด เป็นประธานจัดงาน ทั้งนี้ในงานพิธีฉลองพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระราชจันทโมลีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีมหรสพสมโภชซึ่งนำโดยเสรีรุ่งสว่าง ปล่อยฝ้ายมาลัยพร ดอกรักดวงมาลา ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง เพลงพื้นบ้านและเพลงอีแซว ปี 2539 และไม้พิรมพร ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกครื้นสนุกสนาน แม้จะมีฝนตกโปรยปลายมาเป็นระยะก็ตาม ขณะที่ช่วงสายของวันนี้ที่วัดบูรพาพิทยาราม ก็ยังจัดให้มีพิธีฉลองพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระราชจันทโมลีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี โดยทางวัดจัดให้มีพิธีทางศาสนาทำบุญอุทิศถวายท่านพ่อเจ้าพระคุณพระพิสารธรรมคุณ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ และเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม จากนั้นพระสงฆ์จำนวน 400 รูป ได้ร่วมกันอนุโมทนา แสดงมุทิตาสักการะ แก่พระราชจันทโมลี ก่อนที่จะมีการฉันภัตตาหารเพลซึ่งหลังจากนั้นได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบผ่านประโยคบาลีสนามหลวงในปี 2555 และพิธีมอบตราตั้งเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสในเขตปกครองจังหวัดจันทบุรี